มื้อนี้น้องแนนเห็นรอยลูบแป้งนี่หลายหลายเลยจ้ะสงสัยเพิ่น
อืม
พากันได้โชคหลายแล้วเพิ่นก็มาลูบน้องแนนพาเดี๋ยว
แม่น คือ ค่อยไปเบิ่ง
ขอเลขธูปแล้วน้องแนนสิพาย่างไปเบิ่งเพื่อเห็นตัวแดงๆอีกคือเก่า
แม่นตะกี้เนาะที่เห็นหนึ่งสี่เนาะ
แม่น
โอเค
ไผสิขอล่ะมื้อนี้
น้องแนนจะขอบ่เอาน้องแนนขอก็ได้
น้องแนนขอกันหน่อยลืมใส่
อ่ะโอเค
สาธุเด้อจ้าแม่ตะเคียนแม่นางทั้งแปดมื้อนี้น้องแนนกับพ่อกะเดินทางมาอยากจะมาขอโชคขอลาภแม่นางทั้งแปดแม่ตะเคียนนี่อยากได้สามตัวตรงๆสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วเด้อจ้าแม่ปีนี้กะปีหกหกนะจ๊ะก็คือสิ้นสุดกะการการขอโชคลาภของแม่นี่ก็คือสามสิบธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็คือสิ้นปีอยากจะขอโชคไงแม่สิ้นปีต้อนรับปีใหม่จ้ะปีหน้าขอให้แม่ประทานโชคลาภใหญ่ให้น้องแนนให้ เอฟ ซี ทุกคนที่ได้เบิ่งคลิปนี้สามตัวตรงๆสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อจ้ะแม่เด้อสาธุ
สาธุเด้อขอเพิ่มใบบุญนำเนี่ยจักงวดเพราะว่าสี่งวดมาให้ก็ให้ตลอด
ให้มาตลอดจ้ะแม่นแล้วจ้ะ
หน้าหนาวก็ว่าแต่สี่ห้าโมงแล้วก็ค่ำไวไวครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับแป๊บๆนี่ก็สิมืดลงมืดลงอืมแม่นพอแนมเห็นไกลๆเหมือนไกลๆเห็นเลขเก้าศูนย์หรือเก้าหกแต่ว่าก็เป็นล่างๆเดี๋ยวค่อยย่างเบิ่งจุดนั้นจุดนี้ไปอ่ะโอเค
เรียบร้อยจ้ะ
นะครับเดี๋ยวอำพล Channel ก็จะขอเสียงท้ายนะครับเขย่าเซียมซีเนาะ
แม่น
สาธุเด้อแม่ตะเคียนแม่นางทั้งแปดมื้อนี้ลูกหลานช่องอำพล Channel กับน้องแนนรวมทั้ง เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยที่รับชมการไลฟ์สดหรือถ่ายทอดสดในครั้งนี้มื้อนี้หากว่าช่องอำพล Channel กับน้องแนนพอมีบุญเก่าที่จะเป็นสะพานบุญได้มาขอโชคลาภกับแม่ตะเคียนทองแม่นางทั้งแปดขอให้แม่ตะเคียนทองแม่นางทั้งแปดมอบโชคลาภให้ผ่านทางช่องอำพลนี่ไปถึง เอฟ ซี ทุกๆท่านให้เพิ่นได้มีโชคลาภก่อนใหญ่ก่อนโตได้จับเงินแสนเงินล้านในงวดนี้สามสิบธันวาคมหกหกขอให้หยิบเซียมซี่ออกมาสามตัวตรงๆเด้อสาธุ อ่ะน้องแนน
ซิมซี่หมายแรกเด้อจ้ะได้หมายเลขสี่จ้ะ
หมายเลขสี่นะครับ
หมายเลขสี่จ้ะ
อ่ะน้องแนน
ซิมซี่ใหม่ที่สองเด้อจ้ะได้หมายเลขสองจ้ะ
หมายเลขสองนะครับ
สี่สองจ้ะ
สี่สอง
ซิมซี่ใหม่ที่สามเด้อจ้ะได้หมายเลขห้าจ้ะ
ปิวไปเลย
หมายเลขห้าจ้ะสี่สองห้า
สี่สองห้า นะครับสี่สองห้านะครับท่านผู้ชม อ่ะโอเค
น้องแนนรู้สึกว่าแสงสิมาทาง
สา ธุ
ชุดแม่ตะเคียนชุดนั้นนะ
เอ้า บ่แม่นอ๋อน้องแนนไปหยิบชุดขึ้นจักหน่อยก่อนไป
แม่น อันนั้นนะ
เดี๋ยวก่อนมาเบิ่งเลขถูก เพราะว่าชุด ชุด แม่ตะเคียนเพิ่นเพิ่นล่วงนะครับท่านผู้ชม
แล้วก็เหมือนจะมีแสง
อืมเดี๋ยวให้น้องแนน
ส่องมาแล้วจ้ะพ่อเห็นบ่น่ะ
อ่ะ เอาหยิบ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 ชุด แม่ตะเคียนเพิ่นขึ้นเนาะ เหมือนเป็นชุดใหม่ๆเนาะ
เหมือนเพิ่นมาแก้บนใหม่
เพิ่นมาแก้บนบ่น้องแนน มีราคาชุดบ่ เบิ่งดีๆเบิ่งหน้าหลัง เอออยู่ข้างบนเด้บาร์โค้ดเด้ เดี๋ยวๆ เอ้า มีเลขเก้าสี่ห้า
เก้าสี่ห้าจ้ะ
แมน คือศูนย์ศูนย์มาเหมือดเลยน้องแนน จับนิ่งๆมึงหรอก เก้าสี่ห้า อ๋อ ตรงกับเลขเซียมซี่ของพ่อเขย่าเลยน้องแนน
สี่สองห้า
อืมสี่สองห้าเอาเอาไปหอยไปก่อน เดี๋ยวสิ เดี๋ยวจะถ่าย เอฟ ซี เบิ่งอีกครับเพราะว่ามือสั่นหน่อยนึง มีมีแค่บาร์โค้ดเนาะ
แม่น
เออหอยตรงนี้ก็ได้น้องแนน อ่ะเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่ามันหันเบิ่งบ่ชัด เก้าสี่ห้านะครับท่านผู้ชม นะครับดูไปพร้อมๆกันนะครับ ชุดไทยสีชมพูนะครับหรือว่า แม่ตะเคียนเพิ่นตั้งใจอยากให้เห็นชุดนี้ที่ล่นลงไปเราก็ให้ให้เห็นเลข เก้าสี่ห้า หรือจะมาสามตัวตรงๆนะครับ บ่มีอย่างแน่นอนนะครับท่านผู้ชม
อิหยังก็เกิดขึ้นได้จ้ะเพราะว่าแม่เคยให้แล้ว
เก้าสี่ห้า แมน อ่ะน้องแนน ไปเบิ่งฟังไหน เบิ่งเบิ่งข้างหน้าบ่น้องแนนเห็นพ่อเห็นไอ้ เพิ่นลูบแป้งหลาย
เดี๋ยวให้พ่อพายางอ้อมก็ได้จ้ะ
ลองอามเอ้ยย่างอ้อมต้นนี้เบิ่งน้องแนนต้นตะเคียนด้านหน้า นะครับเดี๋ยวให้น้องแนนพาย่าง อืม น้องแนน เดี๋ยวนะครับผมย่างเข้ามาผมรู้สึกว่าผมขนลุกจังไดดอก เหมือนเป็นดวงตาเนาะ ก็ผมขนลุกท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวไปกับน้องแนน นะครับ ต้นใหญ่อีหลีนะครับท่านผู้ชม นะครับตามที่โบราณโบราณเพิ่นบอกนะครับต้นตะเคียนนี่ ถ้าถูกนำนะครับไปแช่น้ำไว้นะครับยิ่งแช่น้ำนานเนื้อจะแข็งมากนะครับแล้วก็จะมีนางตะเคียนนะครับปกปักรักษานะครับเพราะว่าเพิ่น ได้มีบุญเก่านะครับที่จะเกิดมาดูแลปกปักรักษาต้นนั้นๆไปนะครับทุกต้นนะครับจะมีนางตะเคียนนะครับ คำไว้ไว้ท่านผู้ชมเลย ต้นใหญ่อีหลีน้องแน่นเนาะ
ต้นใหญ่
น้องแน่นเคยเห็นโชคอยู่ด้านหน้าตัวย่างเขาด้านหน้าตรงนี้ คล้ายๆเศียรพญานาคเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม
คือต้นตะเคียนที่ เราเราเห็นอยู่นี่จ้ะพ่อคือต้นเดียวเลยจ้ะพ่อ
ต้นเดียวน้องแน่น
ต้นเดียวคือหลายร้อยปีเลยจะสูงมาก
แมน คือสูงมากนะครับ ตรงรอยรูปแป้งน้องแน่นลองเบิ่งเบิ่งหาเพิ่น รูปไว้แล้วเพิ่นได้มีโชคนำ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งนำ บ่น่าจะมีไป เดี๋ยวไปต่อนะครับ
เหมือนน้องแนนจะรู้สึกว่ารอยแดงๆนั่นจะบ่อยู่แล้วเดะจ้ะพ่อ
อืม
ที่แม่เคยให้มา
เป็นขนหัวลุกจังไดดอกครับท่านผู้ชมนะครับ กากะฮ้องนำ เป็นได้ตรงนั้น
ห้าสามบ่จ้ะพ่อ
ใส่
อันนี้เลขสามนี่เลขห้านะ เห็นบ่จ้ะพ่อ
ตรงไหน
ตรงนี้สามน่ะ เหมือนเลขสาม ตัวนี้เหมือนเลขห้า
แตะกล้องมั้งเออลองแตะ
เห็นบ่น่ะ เหมือนเป็นเลขห้าตัวนี้
พ่อคือบ่ค่อยเห็น
ตัวนี้เลขห้าน่ะ ตัวนี้เลขสาม เห็นบ่ล่ะนี่
อืม ก็ยังบ่ชัดเจน
นี่เด้อล่ะเลขห้าพ่อเบิ่งดีๆนั่นน่ะ นี่
บ่ชัดพ่อบ่เห็นน้องแน่นเห็นเป็นหาสามนะครับท่านผู้ชม
อันนี้เลขสามนั่น ตัวนี้เลขห้าน่ะ
พ่อก็เห็นบ่ชัดอ๋อหาน้อยๆบ่
ห้าตัวนี้น่ะนี่ เห็นบ่ล่ะ
อืม
เพิ่นมาลูบแป้งไว้นี่เด้อพ่อ ชัดแล้วเด้อจ้ะพ่อ พ่อเห็นบ่ล่ะนี่ ห้านี่เด้อพ่อนี่
ยังบ่ชัดน้องแน่น
ห้าสามน่ะ
เอาน้องแน่นเห็น
แม่ให้แล้วเด้อจ้ะนี่
น้องแน่นเห็นเป็นหาสามเห็นผู้เดียวนะครับท่านผู้ชม
ตัวนี้เลขสามน่ะ
แต่ว่า น้องแน่นเห็นนี่มักจะแม่นเด้เพราะว่างวดนั้นก็เห็นหนึ่งสี่ผู้เดียว
อันนี้ห้าละนี่
ห้าสาม
ห้าสามตัวใหญ่สามใหญ่ อันนี้ห้าน่ะ
อืมอ่ะไปจุดอื่นมั้งน้องแน่น
อืม
มีบ่
นี่แม่จ้ะพ่อ น้องแน่เห็นอีหลีเด้อจ้ะนี่
พ่อก็บ่เห็นเด้
สาม อันนี้ห้าน่ะนี่
พ่อเบิ่งจั่งใดพ่อก็บ่เห็น
ห้าสามน่ะนี่ ห้าสามนี่แม่น่ะห้าตัวน้อยนี่แม่น่ะ อันนี้เลขสามน่ะ
เอ้าบ่เป็นหยัง <laughs> เห็นเป็นห้าสามนะครับน้องแน่น
งั้นรู้สึกว่าถ้าแม่ให้แม่ตะเคียนให้เลขแล้วเลขจะหายอยู่แต่พ่อเหมือนหนึ่งสี่บ่เห็นเลย
แม่นหายไปเลยเนาะ บ่สามารถเห็นอีกเลยครับถ้าเพิ่นให้แล้ว
แต่ว่าน้องแนนเห็นอยู่ต้นแม่ตะเคียนงวดนี้เด้อจ้ะงวดสามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่น้องแนนเห็นเป็นห้าสาม
เห็นผู้เดียวเลย
ห้าสามน่ะ
นะครับน้องแน่นเห็นผู้เดียวเลย
แต่ว่าเลขตัวนี้ก็ยังอยู่เลยจ้ะพ่อ
อืม
ศูนย์ห้าก็ยังอยู่
ศูนย์ห้าใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
ศูนย์ห้าหนึ่งนะครับยังอยู่หรือว่า เพิ่นจะให้งวดนี้นะครับท่านผู้ชมเอา นี่จุดนี้เลย ศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ ศูนย์ห้าหนึ่ง แต่ว่าพอเห็นเลขนี่มองหนีไหมน้องเนี่ย เดี๋ยวเด้อ ท่านผู้ชมจะเห็นคือผมมาเดี๋ยวผมจะ ให้เบิ่ง เป็นเลขตัวใดนะครับท่านผู้ชม เหมือนเป็นรอยไหม้ อืม อืมแต่ว่ามาเบิ่งไกลๆบ่เห็นนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเห็นคล้ายๆผมเห็นคล้ายๆคล้ายๆเลขเจ็ดนะครับ เจ็ดกับศูนย์นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้น่าจะเป็นเลขแปด <coughs> น้องแน่นเจ็ดศูนย์แปดคักๆเลยท่านผู้ชม เจ็ด ศูนย์แปดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูอีกรอบหนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปดนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นคือผมบ่เนาะ ชี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับเดี๋ยวจะชี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งก็คือเจ็ด ศูนย์ แปดครับ แปด นี่เลขเจ็ดนะครับท่านผู้ชม ศูนย์ แปด นะครับ อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชม
ใหม่เบิดแล้วจ้ะ
น้องแน่นเหมือนไป อ้าว เอ้าน้องแน่น
เจ็ดหนึ่งจ้ะ
อ้าว นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ นะครับเลขธูปมาจุดขอแม่ตะเคียนทองนะครับแม่นางทั้งแปดนะครับงวดของวันที่สามสิบธันวาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่จริงๆนะครับเก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่งจ้ะพ่อ แพนกล้องไปเบิ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งยังอยู่นะ
โอ้ เก้าเจ็ดหนึ่ง หรือว่าเพิ่นจะให้ตามหลัง
บ่แน่คือกันจ้ะ
นะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวพ่อลองให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเพิ่นบ่ทันเห็นบางคนอ้าวเก้าบ่จ้ะพ่อนี่
อิหยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็ดหนึ่งเก้า
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งอันนี้ก่อน อ่ะโอเคนะครับ เอ๊ะตรงแขนนี่จะเป็นเลขตัวใดน้องแน่น
ตรงแขนของนั้นเห็นเป็นเลขเก้า
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม นี่ตรงแขนนี่ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดครับท่านผู้ชม เอา เอาให้เบิ่งอยู่แขนเพิ่นนี่เพิ่นใบให้แล้วครับท่านผู้ชม แม่ตะเคียนเพิ่นใบให้แล้วครับอยู่แขนท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดครับ ผมว่ามันเจ็ดเก้า หรือเจ็ดศูนย์น่ะน้องแนนมีหางหน่อยหนึ่ง แม่นบ่ ซึ่งตรงกับตรงกับเลขถูกเลย
เจ็ดหนึ่งเก้าบ่จ้ะพ่อ
แม่น
อันนี้น้องแนนจีเบิ่งอันนี้เจ็ดแม่นบ่จ้ะนี่
อืม
นี่หนึ่งอันนี้เก้าหรือเจ็ดหนึ่งศูนย์
น่าจะแม่นเจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้า
ถ้าเบิ่งจั่งซี้คือเจ็ดหนึ่งเก้าเด้อจ้ะพ่อ
อืม อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชม
อืม พอเราหนึ่งเจ็ดเด้อจ้ะ
มาตามต่อ
เอฟ ซี บ่ทันเห็น
ตรงใดน้องแน่น
หนึ่งเจ็ดข้างบนนี่เลยนะ
ติดพวงมาลัยเพิ่นบ่ นี่บ่ โอ้นี่บ่ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม หนึ่งเจ็ด
งวดก่อนก็เห็นเลยจ้ะงวดนี้ตรงกับเลขธูปพร้อม
อืม ตรงกันเลยเนาะ
ตรงกับเลขธูปแต่งวดนี้
อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชม
อืม น้องแนนสังเกตว่ามีชุดไทยใหม่มาแล้วก็มีผ้ามาแล้วก็มีดอกไม้มาเรื่อยๆแสดงว่าน้องแนนคิดว่าเพิ่นต้องได้โชค
อืม อ่ะโอเค อ่ะโอเค อ่ะนะครับท่านผู้ชมมื้อนี้กะมาตามต่อขอโชคลาภไปแล้วเนาะกับแม่ตะเคียนทองแม่นางทั้งแปด มาครั้งนี้กะยังหวังเหมือนเดิมนะครับว่าแม่ตะเคียนทองเพิ่นจะสงสารและเมตตามอบโชคลาภให้ เอฟ ซี ได้ไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดของวันที่สามสิบธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับโดยความปรารถนาดีอยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้มีโชคลาภไปนำกัน
แม่น
น้องแนนมีหยังจะฝาก เอฟ ซี บ่
บ่นะ แต่ว่าน้องแนนสิทวนให้ก็แล้วกันนะจ๊ะเพราะว่ามี
คือ แม่น
เอฟ ซี บางท่านเพิ่นบอกว่าให้ชูเลขขึ้นมาให้เบิ่งแหน่แบบว่าขึ้นเป็นตัวเลขซึ่งบ่สามารถขึ้นได้เลยจ้ะเพราะว่าน้องแนนกับพ่อไลฟ์สด
แม่นครับ
ถ้าไลฟ์สดก็บ่สามารถขึ้นตัวเลขได้เด้อจ้ะส่วนเลขเซียมซีเด้อจ้ะเลขเซียมซีพ่อเขย่าได้สี่สองห้าเด้อจ้ะสี่สองห้าคือเลขเซียมซีส่วนเลขธูปเด้อจ้ะน้องแนนเขย่าส่วนเลขธูปน้องแนนนี่จับได้เป็นเก้าเจ็ดหนึ่งเด้อจ้ะเก้าเจ็ดหนึ่งแล้วประเด็นคือน้องแนนเห็นอยู่ต้นแม่ตะเคียนนะจ๊ะ
ห้าสาม
ห้าสาม
เห็นอยู่ผู้เดียว ผมก็บ่เห็นเลยครับท่านผู้ชม
ห้าสาม น้องแนนพยายามเพ่งเล็งเหมือนแม่เพิ่นจะให้เห็นแม่แต่แบบเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นนี่น้องแนนว่าพ่อเห็นบ่จ้ะพ่อเห็นบ่ห้าสาม
อืม แต่ว่าอย่างหน่อยแม่ตะเคียนทองนี่เพิ่นเคยให้น้องแนนเห็นนะครับถ้าเห็นก็คือชัดเลยเนาะ
เห็นหนึ่งสี่ติ แดงๆเลย
นะครับกะสำหรับแนวทางตัวเลขกะช่องพ้น channel กับน้องแนนกะฝากไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนาะขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมกับน้องแนนต้องกราบลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า